พ่อของคาร่าหนึ่งในปริศนาภายในเรื่อง พ่อของคาร่าหรือที่คาร่าเรียกว่า Daddy เป็นคุณพ่อของครอบครัววารักและถือเป็นหนึ่งในปริศนาภายในเรื่องอิรุมะคุงอีกด้วย โดยพ่อของคาร่ามีการกล่าวถึงครั้งแรกในช่วงก่อนเริ่ม Butler Party ที่คาร่าบอกว่ามีใครในครอบครัวที่จะมาบ้าง โดยพ่อของคาร่านั้นก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่พอวันจริงนั้นกลับไม่ได้มา และพ่อของคาร่าจะมีการกล่าวถึงอีกครั้งในตอนที่อิรุมะและอลิสมาที่บ้านของคาร่า โดยแม่ของคาร่าก็บอกว่า พ่อของคาร่านั้นเป็นนักผจญภัยที่ชอบสะสมของแปลกๆและส่งกลับมาให้ที่บ้าน ซึ่งนั่นก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดของพ่อคาร่า โดยพ่อคาร่านั้นก็ถือเป็นปริศนาภายในเรื่อง ซึ่งก็มีการคาดเดากันว่า พ่อของคาร่านั้นอาจจะเป็นเผ่านางฟ้า หรือไม่อย่างน้อยก็คงจะไม่ใช่เผ่าปีศาจ เพราะจากปริศนาที่อยู่รอบตัวของคาร่าที่ทำให้คิดแบบนั้น ตั้งแต่ปีกของคาร่าที่ยังไม่แสดงให้เห็น ตัวของอูราระน้องชายของคาร่าที่มีนิสัยแตกต่างจากคนในครอบครัว และการยังไม่ปรากฏตัวของพ่อคาร่าที่น่าสงสัยทำให้แฟนๆต่างชาตินั้นเชื่อกันว่าพ่อของคาร่านั้นน่าจะเป็นเผ่านางฟ้า แล้วเพื่อนๆคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับพ่อของคาร่าก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ